สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมปุ๋ย MotorXgen ครับ และตอนนี้ผมอยู่ในงาน Motor Expo นั่นเองครับ กับบูธ Honda ครับ แน่นอนว่า Honda ครับก็จะมีหลากหลายรุ่น แล้วก็มีโปรโมชั่นที่น่าสนใจมากมายครับ เริ่มต้นกันที่ Honda CR-V คันนี้ก่อนเลยครับ ครั้งนี้มีการปรับในส่วนของ Line Up ต่างๆนะครับผมก็อย่างเช่นเรื่องของตัวเครื่องยนต์ครับ ทั้งหมดเนี่ยทุกรุ่นย่อยจะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด e:HEV ทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 1,399,000 บาทครับ ไปจนถึงรุ่นท็อปสุดที่เป็นรุ่น RS ราคาจะอยู่ที่ 1,729,000 บาท และยังมีรุ่นย่อยใหม่พิเศษครับ จะเป็นรุ่นที่เป็นตัว CR-V e:HEV HuNT นะครับ กับราคา 1,599,000 บาทครับ ส่วนฟีเจอร์ที่น่าสนใจนะครับที่มีการปรับมาในตัว Honda CR-V ครั้งนี้ก็คือเรื่องของความปลอดภัยที่เป็นตัว Blind Spot นั่นเองครับ ครั้งนี้มาแล้วกับระบบ Blind Spot นะครับ ระบบเตือนในจุดมุมอับสายตาครับ จะมีการแจ้งเตือนที่บริเวณกระจกข้างครับ มากับตัวเซ็นเซอร์กะระยะทั้งด้านหน้าและด้านหลังอย่างละ 4 จุดครับ รวมถึงมีสีใหม่ที่เป็นสีเทา Urban เฉพาะรุ่น RS ครับ รวมถึงด้านหลังก็ยังมีในส่วนของตัว Cross Traffic Monitor นั่นเองครับที่ติดตั้งมาให้ ครั้งนี้ก็ปรับมาแล้วถือว่าความปลอดภัยก็ครบครันครับ รวมกับตัวระบบ Honda Sensing ที่เป็น Full Package ที่มีให้อยู่แล้วนั่นเองครับ ในส่วนของภายในก็มีการปรับหลายจุดนะครับผมก็เริ่มกันที่ตัวเบาะก่อนครับ เบาะเนี่ยก็จะมากับตัวการระบายอากาศในเบาะคู่หน้านะครับมีการเพิ่มขึ้นมาให้ รวมถึงระบบต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบ Google ครั้งนี้ก็มีระบบ Google Built-in มาให้แล้ว หน้าจอผู้ขับขี่ครั้งนี้ก็ปรับมาเป็นหน้าจอสี TFT ขนาด 10.2 นิ้วครับรวมถึงระบบเครื่องเสียงติดตั้งมากับเครื่องเสียง Bose 12 ตำแหน่ง และระบบ Honda Connect ครับซึ่งมาพร้อมกับตัว Digital Key ด้วยมีให้ทุกรุ่นย่อย
ข้อเสนอพิเศษสำหรับ Honda CR-V e:HEV ใหม่ เมื่อจองตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ถึง 31 ธันวาคม 2568 และรับรถภายในวันที่ 31 ธันวาคม 2568 มาพร้อมทางเลือก 1. ดอกเบี้ย 0.99%พร้อมฟรีประกันภัย 1 ปี 2. ดอกเบี้ย 1.99%พร้อมแพ็กเกจ Honda Exclusive Care 5 ปี มูลค่าสูงสุด 204,000 บาท
เรามาดูในส่วนของตัว CR-V ที่เป็น HuNT Series กันนะครับ ก็แน่นอนว่าตัวนี้นะครับเอาเกรดที่เป็นเกรด ES มาทำเป็นตัว HuNT Series นั่นเองครับ จุดที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะไล่เรียงจากตัวชุดหน้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้าตรงนี้ครับ ก็จะเห็นได้ว่าชุดกระจังหน้าตรงนี้ครับจะมีชิ้นตกแต่งที่เป็นสี glossy copper ครับจะเป็นลักษณะสีแบบทองทองเข้มๆนิดนึงครับรวมถึงตัวกรอบไฟตัดหมอกครับก็จะติดตั้งมากับชุดที่เป็นตัวสี glossy copper นั่นเองครับและอีกหนึ่งจุดในส่วนของด้านหน้าครับคือแผงกันชนด้านล่างตรงนี้ครับที่เป็นลักษณะสีเงินแบบนี้ครับแล้วก็ ตัวสีเนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวกากเพชรด้วย ก็ตกแต่งเสริมขึ้นมาให้ดูมีความภูมิฐานแล้วก็ดู luxury มากขึ้นครับไล่เรียงมาในส่วนของด้านข้างครับจะเห็นได้ว่าจะมีการตกแต่งในส่วนของตัวคิ้วซุ้มล้อครับผมก็จะมีการตกแต่งเสริมขึ้นมาคิ้วซุ้มล้อทำให้ตัวรถเนี่ยมันมีมิติมากขึ้นครับและถ้าไล่ไปส่วนของตัวด้านข้าง ยังติดตั้งเสริมมากับตัวบันไดข้างด้วยนะตัวนี้ก็ถือว่าช่วยได้ครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยมันเป็น SUV ก็จะมี ground clearance ที่สูงนิดนึงพอเราเปิดประตูขึ้นมาแบบนี้ครับเราสามารถเหยียบตัวบันไดเนี่ยเพื่อให้การขึ้นลงตัวรถง่ายขึ้นนั่นเองครับและอีกจุดหนึ่งครับที่เสริมขึ้นมาในตัว HuNT Series ของ CR-V ตัวนี้คือตัว roof rail ราวหลังคานั่นเองครับก็ติดตั้งมาเพื่อรองรับในส่วนของตัวอุปกรณ์เสริมที่เราสามารถเสริมพวกสัมภาระด้านบนหลังคาได้ตัวนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของแพ็กเกจที่อยู่ในตัว HuNT Series ของ CR-V ที่เอาเกรด ES มาทำนั่นเองครับในส่วนของ HuNT Series นะครับไม่ได้มีแค่ CR-V ครับ Honda HR-V ก็มีเช่นกันครับซึ่งตัวนี้เขาเอารุ่น EL มาทำให้เป็นตัว HuNT Series นั่นเองครับไล่เรียงการตกแต่งครับก็จะเห็นได้ว่าชุดด้านหน้าครับจะมีในส่วนของตัวขอบกระจังหน้าด้านบนตรงนี้ที่เป็นตัวสีเงินแบบนี้ครับแล้วก็ไล่มาด้านล่างครับจะเห็นว่าชายกันชนด้านล่างจะตกแต่งด้วยชิ้นตรงนี้ที่เป็นลักษณะคล้ายๆสีทองครับรวมถึงตัวกรอบไฟตัดหมอกเช่นกันครับก็จะตกแต่งให้รับกับตัวกันชนด้านหน้าตัวนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในตัวชุดหน้านั่นเองครับถ้าไล่มาด้านข้างครับจะเห็นอีกหนึ่งจุดคือตัวกระจกข้างครับชิ้นด้านบนก็จะเป็นลักษณะที่เป็นสี silver นะครับหรือว่าสีเงินนั่นเองที่รับกับตัวขอบกระจังด้านหน้าครับที่มีการตกแต่งมาครับรวมถึงด้านหลังครับก็จะมีการปรับในส่วนของการตกแต่งเล็กน้อยนั่นเองครับจะเห็นได้ว่าตัวชายกันชนด้านล่างตรงนี้ครับจะมีในส่วนของการตกแต่งที่เป็นตัวชิ้นสีเทาเข้มที่เสริมขึ้นมาอยู่บริเวณด้านล่างนั่นเองครับสำหรับตัวภายนอกของ Honda HR-V ที่เป็น HuNT Series คันนี้ครับภายในก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยเดี๋ยวไปดูครับว่ามีอะไรบ้างส่วนภายในครับก็จะมีการปรับการตกแต่งเล็กน้อยครับจะเห็นได้ว่าลักษณะการออกแบบเนี่ยมันจะเป็นโทนสีดำที่ตัดด้วยตัวสีกากีครับส่วนตัวเบาะครับจะเป็นวัสดุหนังแท้ผสมกับหนังสังเคราะห์ครับแล้วก็จะมีลูกเล่นที่เป็นด้ายสีส้มเดินตะเข็บอยู่บริเวณต่างๆนั่นเองครับสำหรับ Honda HR-V ที่เป็น HuNT Series นะครับก็จะมีให้เลือก2สีครับจะมีสีดำคริสตัลครับ 1,87,000 บาทและสีขาวแพลตินัม 1,91,000 บาทครับ
ข้อเสนอพิเศษสำหรับ Honda HR-V e:HEV รุ่น e:HEV HuNT เมื่อจองตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ถึง 11 ธันวาคม 2568 และรับรถภายในวันที่ 31 ธันวาคม 2568 มาพร้อมทางเลือก 1. ดอกเบี้ยพิเศษ 0% พร้อมรับ Honda Exclusive Care 5 ปี มูลค่าสูงสุด 152,000 บาท 2. รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมมูลค่า 50,000 บาท พร้อม Honda Exclusive Care 5 ปี
สำหรับ Honda City ครับก็มีชุดแต่งพิเศษเหมือนกันครับ นี่คือ Honda City e:HEV SV Sedan นะครับ ก็มากับชุดแต่งที่เขาเรียกว่า The Black Outshine นั่นเองครับ คันนี้เนี่ยด้วยความที่บอดี้มันเป็นสีดำครับ แล้วก็มากับตัว Black Outshine แบบนี้จะเห็นได้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นโทนดำดุสีเข้มทั้งหมดครับ ไล่เรียงกันตั้งแต่ตัวกระจังหน้าครับ ในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยชิ้นบนตรงนี้จะเห็นได้ว่ามันก็จะปรับให้เป็นสีดำเงาครับ แล้วก็โลโก้ H Mark ตรงนี้ครับสีดำเงาเช่นกัน รวมถึงมีการเปลี่ยนตัวแผงรังผึ้งตรงนี้ใหม่ครับ ก็จะเป็นดีไซน์คนละแบบกับตัว standard นั่นเองครับ ถัดมาครับในส่วนของด้านข้างจะเห็นว่าตัวล้อเนี่ยก็จะเป็นล้อขอบ 16 นิ้ว ซึ่งตัวนี้ทำมาเป็นสีดำเงา ก็รับกันกับชุดหน้าที่เป็นดำเงามาทั้งคันเลยครับ ไล่เรียงมาในส่วนของตัวกระจกข้างครับ กระจกข้างก็ปรับให้เป็นสีดำเงา มือจับประตูก็สีดำเงาเช่นกันครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับก็จะเห็นได้ว่าชิ้นโลโก้ต่างๆเนี่ยก็จะปรับเป็นสีดำครับ โลโก้ City ตรงนี้เป็นสีดำเงา แล้วก็ H Mark ด้านหลังเป็นสีดำเงาครับ ซึ่งสีตัวรถเนี่ยจะมีให้เลือกด้วยกัน 2 สีนะครับ สีดำตรงนี้จะอยู่ที่ราคา 735,000 บาทครับ ส่วนอีกสีหนึ่งจะเป็นสีขาวมุกครับ จะอยู่ที่ราคา 739,000 บาทนั่นเองครับสำหรับตัวแพ็กเกจที่เป็นชุดแต่ง Black Outshine ครับ และไฮไลท์ของบูธ Honda ครับ ต้องบอกว่านี่คือไฮไลท์เลย Honda Step Wagon Spada ครับ ต้องบอกก่อนว่าราคาเนี่ยยังไม่เป็นทางการนะครับ แต่ว่าเขาขึ้นราคามามันจะอยู่ที่ 1,700,000 XXX นั่นเองครับ คือตอนนี้เปิดให้จองสิทธิ์นะครับผมก็จองสิทธิ์ตอนนี้ก็จะได้พร้อมกับโปรโมชั่นต่างๆ นานามากมายที่ทาง Honda จัดให้ครับ นี่คือรถ MPV ครับผมที่หลายคนรอคอยครับ และเขามากับตัว Full Hybrid ด้วยที่เป็น e:HEV ครับผม ในส่วนของการดีไซน์ครับด้านหน้าจะเห็นว่าจะเป็นดีไซน์ลักษณะเรียบๆแบบนี้ครับ ก็จะเด่นด้วยตัวกระจังหน้าที่เป็น grille ลักษณะกึ่งๆ แบบปิด แต่ว่ายังมีตัวรูรับอากาศอยู่นั่นเองครับ จุดเด่นคือเรื่องของตัวไฟหน้าครับ ระบบไฟหน้าเนี่ยเขาจะเป็นตัว Active Cornering Light จะเป็นแบบเดียวกับ Honda Accord เลย คือตัวนี้เวลาขับเลี้ยวในทางโค้งนะครับ ตัวลักษณะไฟเนี่ยมันจะมีการหักตัวลำแสงให้ด้วย แล้วก็มากับตัวไฟหน้าออโต้ติดตั้งมาให้ครับ ระบบ Honda Sensing มีครบเป็นแบบ full package เลย ก็จะมี Adaptive Cruise Control พร้อมกับตัว Low Speed Follower Stop and Go มีให้ครับ เตือนการชนด้านหน้าพร้อมระบบช่วยเบรกครับ เราไล่เรียงมาดูด้านข้างกันบ้างครับ ก็ตัวล้ออลอยที่ติดตั้งมาตรงนี้ครับ ก็จะเป็นล้อไซส์ขอบ 16 นิ้วครับ ซีรีส์ยางที่เขาให้เนี่ยมันจะเป็น 205 60 ล้อขอบ 16 ตัวล้อเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นลักษณะที่เป็นสีดำเงาเป็นหลักครับ แต่ว่าก็ยังมีตัดด้วยลูกเล่นตัวขอบล้อแม็กตรงนี้ที่เป็นลักษณะสีเงินเข้มด้วยครับผม จุดเด่นเลยคือด้านข้างครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้ง 2 ด้านครับ ตัวนี้ก็จะถือว่ามีประโยชน์มากสำหรับคนที่ใช้งานขึ้นลงตัวรถในแถว 2 ตรงนี้ครับ ก็แน่นอนว่ามากับตัว ground clearance ที่มันไม่ได้สูงมากครับ การขึ้นลงตัวรถตัวนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายครับ และแน่นอนว่าแถวที่2เนี่ยถือว่าเป็นแถวที่เป็นไฮไลท์เลย อย่างตอนนี้ครับผมเดินขึ้นไปตัวนี้นี่จะเห็นได้ว่าลักษณะการขึ้นก็ไม่ยากครับ จับราวด้านหน้าตรงนี้แล้วก็ขึ้นมานั่งแบบนี้ได้เลยโอ้โหแถว 2 นี่คือไฮไลท์คือสบายมากครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ มีให้ครบครับนี่ ด้านหน้าตรงนี้จะมีเป็นลักษณะเป็นถาดครับ แล้วก็ใส่แก้วน้ำได้ครับ เวลาไม่ใช้ก็พับลงไปแบบนี้ครับ มาดูใกล้ๆตรงนี้ครับ ยังมีช่อง USB ด้วยด้านหน้าเป็น USB Type C นะ แล้วก็จะมีช่องเก็บของอยู่บริเวณตรงนี้ครับ คือเบาะแถวที่2เนี่ยจะเป็นเบาะที่สบายที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็จะมีที่พักแขนแบบนี้ทั้งสองฝั่งครับ นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของตัวที่รองน่องให้ด้วยนะครับผม แต่ว่าการปรับทั้งหมดเนี่ยจะเป็นลักษณะการปรับด้วยระบบแมนนวลครับ ทั้งการปรับเอนแบบนี้ครับ รวมถึงการปรับเลื่อนสไลด์แบบนี้ จะเห็นได้ว่ารางสไลด์เนี่ยมันยาวมากนี่ครับ ผมสไลด์เข้ามาได้สุดแบบนี้เลยนี่แล้วก็สไลด์ไปด้านในสุดนี่ครับพื้นที่เหลือเยอะมาก พอสไลด์มาด้านหลังสุดแล้วครับ หรือในกรณีที่เก็บของครับ เราสามารถเลื่อนตรงนี้มาสุดได้ เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนั่นเองครับ ขึ้นลงไม่ยากครับแบบนี้แล้วก็มากับตัวประตูไฟฟ้าครับนี่ครับ ก็สไลด์ปิด ส่วนสีของตัวรถที่เห็นแบบนี้ครับ นี่คือสีดำ Twilight นะครับ มันจะมีลักษณะสีดำที่มีเหลือบสีม่วงๆนิดนึงนะครับ เวลาจับกับแสงนั่นเองครับผม ด้านท้ายมากับตัวประตูไฟฟ้าครับ ก็เป็นประตูบานใหญ่ครับนี่ฮะแล้วก็มีโลโก้ต่างๆ e:HEV บอกเลยว่าคันนี้เป็น Full Hybrid ครับ รวมถึงฝั่งนี้ก็จะเขียนว่า Step WGN หรือว่า Step Wagon นั่นเองครับ เดี๋ยวดูลักษณะการเปิดฝาท้ายนิดนึงครับเนี่ยฝาท้ายระบบไฟฟ้าก็ด้วยความที่บานใหญ่เปิดเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแล้วครับ เปิดขึ้นมาสุดนี้ผมสูง 174 คือเดินผ่านได้สบายๆครับ สามารถเอาของเข้ามาเก็บวางได้แบบนี้เลย ทีนี้จะให้ดูแถวที่ 3 ครับ ลักษณะการพับเบาะนะครับ นี่เขาพับไว้ให้ดูเลยว่าพับแล้วเป็นอย่างไรครับ ลักษณะการพับนี่คือเรียบไปเลย ตัวนี้ตัวเบาะที่ยังไม่พับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะการพับเนี่ยมันจะเป็น 60 40 ครับ ถือว่าอเนกประสงค์มาก พับแล้วแบบเรียบแบบนี้ได้เลยเนี่ย แล้วก็มีตัวแผ่นปิดอะไรแบบนี้เรียบร้อยหมดครับผม ถือว่าโอเคเลย นอกจากนี้ครับ ในกรณีที่เรายังไม่ได้พับเบาะเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะมีพื้นที่หลุมตรงนี้ด้วย คือมันสามารถเก็บของจุกจิกได้เลย ในกรณีที่นั่ง 3 แถว ผมว่าถุงกอล์ฟเนี่ยก็ใส่ได้นะ เพราะว่ามันลึกแล้วก็ค่อนข้างยาวครับ เนี่ยนี่คือความอเนกประสงค์ของรถ MPV นะครับผมที่หลายคนก็ต้องการนะรถ MPV แบบนี้แล้วก็มากับตัวเทคโนโลยีที่เป็น Full Hybrid ด้วยเป็น e:HEV นะครับ ตัวนี้เขามากับเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร Full Hybrid ครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 315 นิวตันเมตรเลย แรงบิดถือว่าโอเคเลยครับ แล้วก็ยังเคลมเรื่องอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 18 กิโลเมตรต่อลิตรด้วย ในส่วนของภายในนะครับเขาก็มากับตัวหน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วครับ ส่วนหน้าจอผู้ขี่ครับก็จะเป็นหน้าจอสีขนาด 10.2 นิ้วนั่นเองครับ แล้วก็จะสังเกตได้ว่าในส่วนของการออกแบบครับคอนโซลตรงกลางเนี่ยก็จะโล่งๆไปแบบนี้เลยเนี่ยจริงๆ สามารถ walk through ได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับแผงควบคุมต่างๆเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงกลางทั้งหมดครับการควบคุมเรื่องของตัวเกียร์แล้วก็เรื่องของเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ครับแผงแอร์จะอยู่ฝั่งซ้ายตรงนี้ทั้งหมดเลยครับก็จะเป็นปุ่มปรับถือว่าใช้งานง่ายครับสามารถกดปุ่มเลื่อนปรับอุณหภูมิได้จากตรงนี้ได้เลยครับผมส่วนตรงนี้ครับก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำครับซ่อนอยู่บริเวณตรงนี้แล้วก็ด้านบนใส่ของได้ครับมีในส่วนของตัวที่แขวนของตรงนี้ช่องใส่ของด้านหน้ามีให้ครับผม ส่วนการปรับเบาะเป็นลักษณะการปรับเบาะที่เป็นการปรับมือทั้งคู่หน้าเลยครับ วัสดุก็จะตัดกันนะครับกับตัวหนังสังเคราะห์แล้วก็จะเป็นวัสดุผ้าที่ตัดสลับกันนั่นเองครับ ส่วนที่เท้าแขนมีให้หมดทั้งสองฝั่งนะครับในส่วนของคู่หน้า ตรงกลางเนี่ยมันจะมาด้วยตัวช่องใส่ของครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะแบ่งด้านหน้ากับด้านหลังแบบนี้ครับนี่ฮะก็จริงๆก็สามารถ walk through ในส่วนของด้านหน้าได้ แล้วก็แถว2เนี่ยก็จะสามารถ walk through ไปด้านหลังได้นั่นเองครับ เพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างกว้างเลยสำหรับภายในของตัว Honda Step Wagon ตัวนี้ครับ
สำหรับ Honda Step Wagon e:HEV Spada จองสิทธิ์เพื่อเป็นเจ้าของก่อนใคร รับฟรีบัตรน้ำมันมูลค่า 20,000 บาท และฟรีกล้องติดรถยนต์หน้าหลัง อุปกรณ์ตกแต่งแท้ Honda มูลค่า 5,940 บาท เมื่อจองสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ถึง 31 ธันวาคม 2568 และรับรถภายใน 31 มีนาคม 2569 พร้อมข้อเสนอพิเศษ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 1.39% สำหรับเจ้าของรถยนต์และรถจักรยานยนต์ Honda และครอบครัว พร้อมฟรีประกันภัย 1 ปี และฟรี Honda Ultimate Care ขยายระยะเวลาการรับประกันคุณภาพรถยนต์รวมเป็น 5 ปีหรือ 140,000 กิโลเมตร
แล้วก็ทั้งหมดนี้ต้องบอกว่าเป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับในบูธ Honda ในงาน Motor Expo ครั้งนี้ครับ จริงๆแล้วก็มีรถที่น่าสนใจอีกหลายรุ่นครับ อย่างเช่นด้านข้างผมตรงนี้ครับ นี่คือรถไฟฟ้าของทาง Honda ครับกับ Honda EN1 นั่นเองครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัว Honda Civic ด้วย Honda Accord ด้วยครับ ที่มีโปรโมชั่นแล้วก็แคมเปญที่น่าสนใจมากมายครับ ใครที่สนใจนะครับ งานเนี่ยจะมีไปถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้นะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าโปรโมชั่นนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นเดียวกับทางศูนย์บริการทั่วประเทศเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ Honda ใกล้บ้านคุณที่ไหนก็คุณเข้าไปปรึกษาที่ปรึกษาการขายได้ครับว่าชอบรุ่นไหนได้แคมเปญไหนลองคุยได้เลยครับ เป็นแคมเปญเดียวกับ Motor Expo ทั่วประเทศนั่นเองครับ สุดท้ายก็ฝากช่องทางติดตามไปด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok MotorXgen ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ